Okay, let's go.
อ่า เพิ่งบินกลับมา
เพิ่งบินกลับมาครับเมื่อวานครับเมื่อวาน ยังปรับเวลาไม่ค่อยได้
โอ้โห
อยากพูดคำนี้มานานแล้วฮะแต่ว่า jet lag อะไรอย่างเงี้ยใช่
เป็นยังไงบ้างคะประสบการณ์ครั้งนี้
ก็ตื่นเต้นดีครับเป็นอีก หนึ่งประสบการณ์ที่รู้สึกว่าประทับใจแล้วก็จะหาโอกาสได้แบบว่าดีๆแบบนี้ได้ก็ต้องแบบว่าได้รับโอกาสเป็นอย่างยิ่งครับก็รู้สึกประทับใจในตัวเองแล้วก็ทีมงานทุกๆคนที่ไปด้วยครับ
พี่ก้าวเล่าให้ฟังหน่อยว่าแบบบรรยากาศ ตอนแบบ
โห
ไปเดินเป็นยังไงบ้าง
เอาจริงมันยิ่งกว่าที่แบบว่าเราเคยเห็นแบบว่าผ่านสื่อหลายๆหลายๆสำนักเลยเอาจริงมันเป็นบรรยากาศที่แบบว่าเป็นเมืองที่อยู่ริมทะเล เป็นเมืองที่มีมนต์เสน่ห์หลายๆอย่างไม่ว่าตัวอาคารบ้านเมืองหรืออะไรหลายๆอย่างพอรวมกับบวกกับเทศกาลหนังที่เป็นแบบว่าระดับโลกแล้วก็มีนักแสดงฮอลลีวูดอะไรอย่างเงี้ยเดินเพ่นพ่านอยู่ทั้งเมืองอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้แบบว่ารู้สึกว่า มันเราพาตัวเองมาถึงขนาดนี้ได้ไงมาจุดนี้ได้ไงอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ
ตอนแรก ตอนแรกภาพที่เราคิดไว้ตอนก่อนที่จะไปมันเป็นเหมือนที่แบบที่ไปไหม
ก็อย่างที่บอกเลยเมื่อกี้เลยว่ามันเกินคาดมากๆภาพในหัวมันมีอยู่แล้วเพราะว่าเราก็ติดตามงานนี้มาตลอดแล้วเราก็เห็นบรรยากาศแบบว่ามันจะเป็นประมาณไหนเดินพรมแดงเข้าไป ดูหนังชิงรางวัลไปแบบว่าเจอ พบปะกับเซเลบต่างๆนักแสดงฮอลลีวูดอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราได้ไปเดินเองกับตาได้ไปเดินเองกับตัวเนี่ยเรารู้สึกว่า มัน ทุกอย่างบรรยากาศมันแบบสวยเกินคาดมากๆแล้วแบบทุกอย่างมันรายล้อมไปด้วยแบบแสงไฟต่างๆบรรยากาศงานต่างๆนักแสดงอย่างที่ผมบอก
อืม
มันทำให้รู้สึกว่าแบบมันเกินที่เราเคยเห็นจริงๆ
บรรยากาศดีเพราะมีคนไปด้วยหรือเปล่า
จริงครับทีมงานเยอะมากที่ไปรอบเนี้ย
เพราะว่าคนก็แซวว่าบรรยากาศโรแมนติกเราก็เลยได้ซีนโรแมนติกเยอะ
ใช่ครับ จริงครับจริง
เออ นี่แหละอยากได้คำนี้แหละ
ก็ไป ก็นอกจากทีมงานแล้วก็ไปกับน้องพีพีด้วย
เออ เนี่ยแหละอยากได้คำนี้แหละเออจริง
เป็นไงบ้าง
แล้วน้องก็ ผมตอบแทนก่อนน้องเลยละกันว่าน้องก็ทำได้ดีในประสบการณ์ในครั้งนี้น้องก็แบบว่าสวยมากๆน่ารักมากๆฝรั่งเห็นเนี่ยยังแบบ
ๆเออ
หันหลังเนี่ยทั้งทางเลย
เออ
ใช่
ตอนฝรั่งมองเราเป็นไงบ้างอะ
อะไรนะครับ
ตอนที่เห็นฝรั่งมองเขาอะ
ตอนที่ฝรั่งเขามองเรามันยังไงบ้าง
มองผมเหรอ
มองน้อง
มองน้องเราก็รู้สึกแบบ ดีใจดีใจครับแล้วก็แบบมองแล้วแบบดีใจกับน้องด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เพราะคนก็แซว
ใช่เพราะว่า
แบบคอนเทนต์ต่างๆที่เราทำด้วยกัน
<laughs>
เห็นไหมคะเห็นไหมคะ
ก็มีเห็นบ้างฮะ
อืม
จะไม่เห็นได้ไงถ่ายเองฮะ
ไม่เขินเขิน
ครับผมเขินครับเขิน
อืม เขินใครเขาถามว่าเขินใคร
เขินพี่ตากล้องครับ
เออ
กับน้องนี่เราแบบธรรมชาติอยู่แล้ว ครับ
จริงเหรอธรรมชาติเลยเหรอ คือทำอย่างนี้บ่อยเหรอ
ก็เท่าที่เห็นแหละครับ
งั้นก็ไม่ใช่ถ่ายคอนเทนต์นะดิ
หืม
จริงๆมันแปลว่าเออ
มันถ่ายเป็นชีวิตจริงอย่างนี้หรอ
มันก็เป็น moment บรรยากาศแหละครับ
อ๋อ
ใช่
เพราะคนเขาก็บอกว่าอุ้ยแบบไปเออบอกว่าแบบเหมือนหลุดมาจาก
น่ารักใช่ไหมครับขอบคุณมากครับ
เออเหมือนหลุดออกมาจากนิยาย
น้องน่ารักแหละทุกคนเลยแบบว่ามองทุกอย่างมันดูแบบออกมาจากนิยายอะไรอย่างเงี้ย
เก้าก็หล่อนะ
อุ้ยขอบคุณมากครับ
บอกว่าพอคนแบบแซวเยอะ moment เยอะอย่างนี้แบบ เออแฟนๆจะฝันเป็นจริงเมื่อไหร่เอ่ยอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงเรื่องผลงานใช่ไหมครับ
แล้วแต่พี่เก้าค่ะ
อ๋อ
พี่เก้าคิดว่าเรื่องอะไรอะคะ
ก็คงเป็นเรื่องผลงานต่อๆไปแหละครับที่ทุกคนเชียร์
อืม
ใช่แบบว่าอยากให้มีผลงานร่วมกันอีกอยากให้มีผลงานแบบนี้ ผลิตออกมาเยอะๆอะไรแบบเนี้ย
แล้วถ้ามากกว่าผลงานนะคะ
ครับ ก็คงเป็นความสัมพันธ์แหละครับ
อุ้ย
ไม่ความสัมพันธ์แบบว่าดีขึ้นเหนียวแน่นขึ้นอะไรแบบเนี้ยใช่
ความสัมพันธ์เท่ากับ
เท่ากับ
เท่ากับ
ยังไงนะยังไงนะ
พัฒนาขึ้นสถานะอะไรมันจะ
พัฒนาไหม
ก็จากสนิทไปแล้วก็สนิทขึ้นไปอีกเรื่อยๆครับ
อุ้ยสนิทขนาดนั้นเรียกแล้วเหรอ
ยิ่ง
คน
สนิทขนาดเนี้ย
คนรู้ใจหรือเป็นคำอื่นได้ไหม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่แบบว่า
ถ้าสมมติเราเรียก เราบอกว่าเป็นคนรู้ใจได้ไหม
ได้ไหมพี่พาดหัวอย่างนี้ได้ไหม
สนิทแบบคนรู้ใจ
<laughs> พี่พาดหัวได้ไหม
ไม่
เอาจริงเอาจริงเราสองคนก็ค่อนข้างรู้ใจกันอยู่นะ
เออ พรุ่งนี้พลาดเลยก้าวรับสนิทเป็นคนรู้ใจ
เอาก็เราสองคนแบบว่าทำงานด้วยกันบ่อยมีโอกาสได้พูดคุยกันบ่อยมากๆไม่ว่าตั้งแต่ทำงานด้วยกันแรกๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยยิ่งไปคานเนี่ยมีโอกาสได้แบบได้นั่งอยู่ด้วยกันสองคนอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันแชร์อะไรกันเป็นปกติอยู่แล้วฮะก็ค่อนข้างมั่นใจว่าพอจะรู้ใจกันพอสมควรครับ
สองต่อสองอะเนาะ เออ
อืม
พยักหน้าแล้วหนึ่ง
พวกพี่พยักหน้าตามกันทำไม
พี่ก็พยักหน้าให้ก้าวพยักหน้า
พิเศษสุดๆอย่างเงี้ย
พิเศษสุดๆครับ
แปลว่าตอนนี้เรียกว่าพีพีเป็นคนพิเศษของพี่เก้า
ก็พิเศษนะก็ได้แบบว่ามีโอกาสไปทำงานร่วมกันต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
มันจบตรงที่พิเศษนะไปแล้ว
อ๋อ
พิเศษแล้ว
เออ อะไรนะครับ
คุยกันทุกวันไหม
ก็ เกือบแล้วกันครับเกือบแล้วกันบางทีบางโอกาสเราก็แบบว่าต่างคนต่างมีงานที่เป็นแบบว่างานของตัวเองอะไรแบบเนี้ยมีเวลาชีวิตของตัวเองอะไรมีสังคมแบบที่แตกต่างกันออกไปก็เวลาเราใกล้จะทำงานกันใกล้จะมาเจอกันก็จะมีแบบพูดคุยกันทั่วไปปกติทำงานเสร็จแล้วก็จะแบบว่าทักไปขอบคุณกันอะไรแบบเนี้ยอย่างล่าสุดก็กลับคานมา ก็พักผ่อนกันอีกวันหนึ่งน้องก็โทรมาขอบคุณมากที่แบบว่าช่วยดูแลกันและกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ ทั้งตลอดทั้งทริป
แล้วว่าคำพูดหวานๆเราก็ติดปากกันอยู่แล้วเพราะว่าคุยกันตลอดเรื่องหวานๆ
โอ้ถ้าเจอกันส่วนใหญ่จะตีกันมากกว่า
หรอแต่ในแชทนี่หวานเลย
หวานสุด หวานสุดที่เคยเรียกพีพีเรียกว่าอะไรคะ
ที่รักไหมคะ
เออเรียกเอง
ก็คงคำว่าน้องแหละ
น้องพีพีที่รัก
น้องแต่มันก็จะมี
ชอบไหม
มีคำนี้ไหม
ก็คำว่าน้องแหละครับแต่แบบว่าโทนเสียงมันก็จะแตกต่างกันออกไป
ขอโทษไหนลอง
ยังไงลอง5 4 3 2ลองเรียกสิ
น้อง
เอา
อ่ะ อันนี้เวลาน้องดื้อครับเวลาอันนี้น้องดื้อ
แล้วตอนน้องน่ารัก
ตอนน้องน่ารัก
ก็น้อง ประมาณนี้แหละครับ
พี่ก้าวหูแดงอ่ะ
ดูพี่ดิ ครับ
ตรงไหนบ้างคะชอบน้องตรงไหนบ้าง
ชอบน้องเก้าตรงไหนบ้างครับ
ไม่ใช่
อ๋อ ก็ชอบที่น้องเป็นคนจริงใจดีครับแล้วก็แบบว่าน้องก็เป็นคนน่ารักสดใสแบบเวลาเราอยู่ด้วยเราก็แบบมีความสุขอ่ะผมก็เป็นคนที่แบบว่าคนละขั้วกับน้องเลย จะเป็นนิสัยค่อนข้างแบบ introvert แล้วแบบไม่ค่อยพูดไม่ค่อยคุยอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ พอตั้งแต่ผมรู้จักกับน้องเนี้ยหลายๆอย่างแบบน้องก็ชวนผมพูดคุยบ้างชวนผมมีสีสันอะไรอย่างเงี้ยบ้างกับคอนเทนต์น้องบ้างกับบรรยากาศอะไรหลายๆอย่างมันก็แบบทำให้การทำงานร่วมกันเราสองคนเนี่ยมันแบบมันสนุกเพิ่มมากขึ้น แล้วยิ่งได้เจอกันแบบบ่อยๆมันก็แบบว่ามีอะไรให้แบบว่ามาแชร์กันมาเล่นสนุกกันอะไรแบบนี้
อ่ะ
ครับ
จะเห็นผลงานคู่ไหมคะ
ผลงานคู่เหรอฮะ ต้องฝากผู้ใหญ่นะฮะก็ตอนนี้ก็มีกับทางแบรนด์ SLC Clinic ครับที่เป็นพรีเซนเตอร์คู่ ครับผมก็ ดีใจมากๆครับดีใจมากๆก็เป็นอีกหนึ่งผลเชียร์ผลสนับสนุนจากพี่ๆน้องๆแฟนคลับของทั้งผมเองแล้วก็ของน้องพีพีเองก็คอยเชียร์กันมาตลอดจนเราได้พรีเซนเตอร์คู่ด้วยกันมา
อ่า
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆครับ
ก็รอลุ้นละครคู่เนาะโอเค
ใช่
โอเคค่ะขอบคุณพี่ก้าว
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ๆ
1 2 3ครับ1 2 3หัวใจนิดนึงครับ
ส่งหัวใจด้วยส่งหัวใจหน่อย พี่ก้าวนี่มันพีพี
ครับ